สวัสดีครับอยู่กับผมดินนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Terraria กูสงสัยว่าทำไม ของมีของใหม่ผมไปฆ่าวาเซนต้ามาแล้วก็ได้ฆ่าราชนีน้ำแข็งครับ นี่นะครับ โหดมากนะครับผมก็จะมารีวิวของนะครับ นี่กระทะน้ำแข็งก็ทำให้น้ำแข็งมันตกที่เรากดก็สมมติเรากดลงไฟ มันก็จะอย่างเงี้ย ปรุงไฟธรรมดาแล้ว แต่มันจะยาวกว่า ผมก็มีสองอันเพราะว่าผมฆ่าตัวที่สองแล้วผมฆ่าได้หลายอันอยู่ ที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่ครับนี่ถ้าไม่มีดาบนี้คงฆ่าไม่ได้ครับ เพราะวันนี้แล้ววันนี้ผมจะมาฆ่าให้ดูครับแต่ก่อนอื่นเราต้องรอให้มืดก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ โอ้ยรอต้องนานครับ ก็มาดูกันเลยของที่ต้องเตรียมก็คือที่ปล่อยบอลนะครับเป็นรูปอย่างนี้ครับ แล้วก็น้ำยาเพิ่มเลือดแล้วก็ไอ้น้ำยาที่กินเป็นบงนะครับแล้วก็นี่ครับผมใช้ค่าบอสฉลามนะครับ ไม่ต้องใช้นั้นก็ได้ครับเพราะเราต้องสู้ในนี้ครับ ไอ้ก็บอกว่านี้นะครับนั่นขอพักก่อนนะครับรอแล้วกัน รอโคตรนานเลยครับ ก็ใกล้จะมืดแล้วรอนานมาก โอเคงั้นก็ มาเตรียมเลยมาเตรียมของที่จะสู้เลย ก็ทำแบบนี้นะครับทำแบบไหนก็ได้แต่ผมจะทำแบบนี้เห็นเขาทำมาทำแบบนี้ก็เราวิธีจริง ก็สลับทิ้ง อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือดาบมีดาบเดียวนะครับ นี่ครับ น้ำยา นี้ แล้วยาเพิ่มเลือด นะครับสิ่งที่เราต้องการนี่ไม่เกี่ยวครับแค่วางเฉยๆนี่ไม่เกี่ยว ยกมือ ลองเอาที่เชิญปล่อยมาด้วยนี่
คือระบบเลือกตั้งสสเขตที่ผ่านมา
ก็ เฮ้ย อันนั้นเต็มเลยไปเก็บกันนะครับ
เราใช้ระบบคะแนนนำเสียงข้างมาก
เจลอ่ะมันเป็นลูกกระสุนปืนไฟครับ
คือใครได้คะแนนที่หนึ่ง คนนั้นได้เป็นสส
ผมก็เพิ่งรู้ตอนเช้าเนี่ยครับ
ส่วนคนที่ไม่ได้รับเลือกเป็นสสหรือคนแพ้เนี่ยนะฮะคะแนนนี่เหมือนกับทิ้งตกน้ำไปหมด
แบบไปเลยนี่ครับก็จะให้เทลผัดนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยในระบบการเลือกตั้งที่ออกแบบใหม่เนี่ยเราต้องการ
แล้วก็ปล่อย ไม่ เราก็จะเพิ่มเยอะ
การ และต้องการให้จำนวนสสที่
รอแล้วก็รอนิดนึงครับไม่นานครับ
ออกจาก คะแนนประชาชนมาลงให้ฉะนั้นระบบนี้เนี่ยเราถึงใช้ออกแบบ สามารถได้สสได้บัตรเลือกตั้งใบเดียว
แช่น้ำผึ้งรอก่อน
คือในระบบนี้เนี่ยนะประชาชนลง
ไอ้ขอข้ามไปก่อนนะครับพี่เกียรติรอก็มืดนิดนึงแล้วนะครับ
เขต
ก็
นำไปรวม
เรามาเริ่มกินยากันเลย
เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ
กินยานี้
แล้วเอาคะแนนที่แต่ละพรรคได้นะฮะจากสส
นี่ โอ้ย ไม่ต้องกินก็ได้ครับผมมากิน
เขต มาคำนวณสส
เอาให้รอให้มันไหลให้ได้ครับ
ซึ่งในระบบใหม่นี้เนี่ยจะมีความเป็นธรรมคะแนนทุกคะแนนจะมีความหมายคะแนนที่ประชาชนลงให้เนี่ยจะมาคำนวณจำนวนสสที่สสได้นะฮะเช่น
นี่ครับเราก็ต้องทำแบบนี้ครับเอารูปปั้นนะ แนะนำให้เอา
พรรคหนึ่งเนี่ย
สัตว์อย่างอื่นครับผม
ได้สส 50%
ของผมมันหายาก
พรรคนี้เนี่ยมีสส 50 เขาได้สสเนี่ย 250 คน
ปล่อยได้อย่างนี้ปล่อยไม่ได้โอ้ย
ถ้าเขาส่งสสเขตแล้ว150 คนเขาจะได้สสบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้น100 คน
ก็เลยนะครับต้องยอม
ไม่ได้เป็นการลด
น่าตอนคืนแล้วนี่นะ
ไม่ได้ครับประชาชนจะมีส่วนได้ทุกอย่างได้ทั้งสสเขตและได้ทั้งพรรคนอกจากนี้แล้วเนี่ยบัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยยังประชาชน
มันปล่อยไม่ได้อ่ะอย่าเพิ่ง
เพราะบางทีเนี่ยบัตรสองใบเนี่ยนะเวลาคูหายังเข้าใจผิดว่าเอ๊ะบัตรนี้บัตรสสเขตบัตรนี้บัตรสสบัญชีรายชื่อหรือเปล่ากากลับกัน
รู้สึกกี่โมงละ ช่วงจะ7 เอายัง จะ 1 ทุ่มเองครับรออีกนิดนึงก็ได้ครับ
ระบบนี้ประชาชนจะเข้าใจง่ายกาใบเดียว แล้วระบบบริหารจัดการต่างๆนี่ก็จะง่ายนะฮะลดค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งเพราะเลือก
2 ทุ่มก่อน โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เพียงใบเดียว
ต่อไปครับกดสวิตช์สีแดงครับนี่ครับเห็นไหมเลข1กด กดไม่ได้อะ โอ้ยมาแล้ว นี่ครับ สูตรของผม ที่ดูคนอื่นทำมาเขาก็ผมก็เลยทำตามครับ แต่ผมไม่ทำไม่เหมือนเขาครับของเขาทำใหญ่มากครับ ผมทำแค่เล็กครับ ครับไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสนใจครับ รับรองได้ของโหดแน่ครับ ค่อยสบาย โอ้โห 4,000 ตัวละ อ๋อ โอ้ โอ้เกือบตายครับ สงสัยเราเลื่อนเข้าอวดแล้วมันจะอันนี้ครับ ก็ แนะนำครับอย่าให้กดแค่ตีแต่เขาเข้าไปยุ่งอะไรครับ
ว่าท่านทราบหรือยังว่า
แม้แต่ในโทรศัพท์ห้ามยุ่งเลยครับ
รัฐบาลนี้คสช.ได้ดำเนินการไว้มีอะไร บ้างนะครับ เพื่อการพิจารณาคิดย้อนกลับไปดูนะครับว่าอะไรที่เราทำเสร็จแล้ว อะไรที่เริ่มทำ และได้มีการแก้ไขอะไรเปลี่ยนแปลงมาแล้วบ้างนะครับ อะไรที่ต้องเริ่มต้นใหม่ และทำต่อเนื่องนะครับ หลังจากเข้าวันที่ 22 พฤษภา
ข้ามไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ข้ามไปเลยนะครับ
เนี่ย สชได้นำความสงบสุขกลับคืนเข้าสู่การพิจารณาดำเนินการนะครับผม
อ๋อก็
ดีต่างๆก็นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
จะข้ามทำไมก็ไม่รู้ครับ มันนานครับกว่าจะ
ในส่วนของการบริหารการ
ก็ลองเพื่อนๆลองไปใช้สูตรนี้ดูนะครับ
ต่อมานั้น ผมได้พบปัญหาต่างๆที่สั่งสมมามากมายนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าอยากดูทุกคลิปของผมกดติดตาม
ประเทศเราเนี่ยมีหลายหลายอย่างด้วยกันนะครับอาทิปัญหางาช้างปัญหาการค้ามนุษย์ปัญหาการ
ด้วยนะครับ สวัสดีครับ